สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่พ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะมาพบกับช่องบ่าวไก่พาทำนะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวไก่พามากิน เมนู ต้มมาม่าเนาะอาหารใกล้สิ้นเดือนแล้วเนาะ ไก่บ่มีเงินซื้อของมาเฮ็ดถ่ายคลิปแล้วต้มมาม่าครับอาหารใกล้สิ้นเดือนได้ไข่มา2หน่วย มีไข่ไก่2หน่วยมีผักแกมนะครับเนาะ มามามาบ่ต้องเบาได้อย่าห่าง จวดเลยพี่น้อง ต้มมาม่า สองห่อพี่น้องเอ้ยไข่2หน่วย อาหาร มนุษย์เงินเดือน มาเด้อชิมน้ำก่อนผักแก้มก็ได้ผักอันนี้ผักกาดยอเนาะครับเนาะ อ่ะบ่ต้องบอกในห้างกินเลย มื้อนี้เป็นคนจีนก่อนเห็นแต่อาจารย์เพิ่นทางช่องจีนเพิ่นเฮ็ด มุมเขาเป็นหน่วยเป็นหน่วย บ่ได้ครับบ่ไกลบ่ได้ ใส่เห็ดเข็มนำเลย ต้มมาม่า อืม อยู่กันเนาะ ครับครับแซ่บแซ่บอยู่เด้อ ต้มมาม่าก็แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย มีลูกโดดมาแกง ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อบ่ไกลก็สิเสียงดังหน่อยจักหน่อยเนาะ แซ่บๆพี่น้องเอ้ย เก่า ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่าพี่น้องเอ้ย กองทัพต้องเดินด้วยท้อง เพราะว่า ถึงมื้อกินข้าวกินต้มมาม่าเนาะครับเนาะ ขอโทษเด้อ ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ อาจจะมีเสียงเด็กน้อยไห้ ว่าอยู่ข้างๆ แคมป์คนงานเนาะครับ ไกลอยู่ เป็นเสียงรบกวนจักหน่อยนะครับเด้อ ไข่ต้ม ลูกโดดสิ มาครับ ในบรรยากาศครึ้มๆ เนาะครับพี่น้องนะ ฝนสิตกแน่บ่ตกแน่มื้อนี้ครับ ภาพบรรยากาศคือเก่าพี่น้องเอ้ย หลังบ้าน หม่องสังกะสีคือเก่า ไก่สิบ่มีวิวสวยๆ ไปถ่ายนำหมู่นะครับเด้อ ต้มมาม่าก็แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย นะครับ อาหารของมนุษย์เงินเดือนเนาะ ใกล้สิสิ้นเดือนสิ้นดาวแล้วครับ มันสิเข้าอาหารนี่แหละครับ คิดออกเลย ตอนต้นเดือนบ่ได้คิดเห็นมันเลยเด้นี่พี่น้องเอ้ย ตอนต้นเดือนอยู่ บ่มีในสมองเลย หยังก็มาม่านี่ หลังจากวันที่ 15 ไปแล้ว ถือว่าพี่น้องเอ้ย คิดฮอดมันแล้วบัดนี้ เป็นที่สุดที่รักเด้มาม่านี่ มาใส่ผักจะหน่อย ครับเนาะ <coughs> เสียงดังเลยเด้อครับ หม่องบ่าวไก่ขอโทษขออภัยเด้อ จ้ำน้ำมาม่าก่อน เบิด ประมาณสองห่อเนาะ สำหรับมื้อนี้เมนูต้มมาม่านะครับเนาะ ก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะ ก่อนจากไปก็บ่าวไก่ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์บ่าวไก่เด้อครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้อง จั่งสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวไก่เนาะครับเนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชม เข้ามาคอมเมนต์นะครับเนาะ ทุกกำลังใจเป็น ทุกคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้บ่าวไก่นะครับเนาะ ตอนนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็ถูกใจก็กดไลค์นะครับเนาะ ให้บ่าวไก่นะครับเนาะ ครับ แล้วก็ไก่ก็สิลาพี่ลาน้องเพียงเท่านี้นะครับเนาะ สำหรับคลิปต้มมาม่าในมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ